พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม จังหวัดสกลนคร เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ มีพื้นที่ทั้งหมด 9,600,576 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพโดยทางรถยนต์ประมาณ 647 กิโลเมตร จังหวัดสกลนคร มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งแต่ละสถานที่ล้วนสวยงามและน่าสนใจทั้งนั้น วันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ริมหนองหานของอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พระธาตุเชิงชุมตั้งหันหน้าไปทางหนองหานที่อยู่ทางทิศตะวันออก เป็นเจดีย์ก่ออิฐปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมสูง 24 เมตรเศษ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยม ไม่มีลวดลายประดับ ที่ฐานเจดีย์มีซุ้มประตูทั้ง 4 ด้าน วัดป่าสุทธาวาส เป็นสถานที่ในการละสังขารของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ภายในอาคารจึงมีอัฐิธาตุของพระอาจารย์มั่น และการจำลองรูปเหมือน โดยสร้างเป็นหุ่นขี้ผึ้งในท่าขัดสมาธิขึ้น รวมทั้งมีการใช้สถานที่แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงเครื่องอัฐบริขาร อาคารนี้ก่อสร้างโดยสถาปัตยกรรมที่เรียบง่าย และดูใกล้ชิดกับธรรมชาติ อันเป็นการสะท้อนถึงการใช้ชีวิตของท่านตลอดทั้งชีวิตการอุปสมบท หนองหานสกลนคร เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 158 เมตร มีพื้นที่ 123 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมเขตการปกครองเทศบาลเมืองสกลนคร กับอีก 10 ตำบล หนองหานเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีน้ำเต็มตลอดปี เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในชุมชน พื้นที่โดยรอบหนองหานยังปรากฏร่องรอยการตั้งถิ่นฐานย้อนหลังขึ้นไปจนถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ เป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นในบริเวณเทือกเขาภูพาน ในพ.ศ. 2518 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นผู้ทรงเลือกพื้นที่สร้างพระตำหนักด้วยพระองค์เอง ทรงใช้แผนที่ทางอากาศ และการเสด็จสำรวจทางบริเวณป่าเขา น้ำตก เป็นปัจจัยในการกำหนดเขตพื้นที่ก่อสร้างพระตำหนักและบริเวณพระตำหนัก ซึ่งประกอบด้วยเขตพระราชฐานชั้นใน และเขตพระราชฐานชั้นนอก ศูนย์ศึกษาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานขึ้น เมื่อพ.ศ. 2525 เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพ ความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของดีเมืองสกลนคร เนื้อโคขุนโพนยางคำ เป็นเนื้อโคขุนคุณภาพสูงจากหมู่บ้านโพนยางคำ ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โคเป็นโคเนื้อลูกผสมไทยฝรั่งเศส โดยมีการตกลงจัดตั้งเป็นสหกรณ์โพนยางคำขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2523 ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ผ้าย้อมคราม เป็นผ้าฝ้ายย้อมด้วยสีธรรมชาติ ทนทานต่อการซัก สีครามที่ได้จากธรรมชาติ เป็นสีที่ไม่ละลายน้ำ นำมาเปลี่ยนคุณสมบัติให้เป็นสีที่ละลายน้ำได้ ตามกรรมวิธีโบราณ โดยไม่ใช้สารเคมี แล้วทำการย้อมเย็น โดยการจุ่มลงในหม้อคราม แล้วผ่านออกซิเจน เปลี่ยนคุณสมบัติกลับคืนเป็นสีที่ไม่ละลายน้ำหลายๆ ครั้ง จนกว่าจะได้โทนสีเข้มตามความต้องการ สถานที่ท่องเที่ยวที่เรานำมาเสนอท่านในวันนี้ น่าสนใจบ้างไหมคะ ชาวจังหวัดสกลนคร ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ